ช่วยทำกระปุกได้ไหม
เป็นกระปุกยังไงฮะอาจารย์
กระปุกในการที่จะมอบให้กับพี่น้องเอาไปในการหยอดเติมเต็มนะครับพอเต็มนี่ก็มามอบให้กับ
อานัส
อานัสนะครับซึ่ง
อ๋อฮัมดุลิลละห์
มาเองนะก็บอกว่าเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเนี่ยนะโอนเงินไม่เป็นนะครับหรือบางคนเนี่ยมีเศษติดตัวสัก20-50 บาทเนี่ยก็
มันโอนไม่ได้จริง
ไม่อยากสะดวกจะโอนนะครับก็อยากที่จะหยอดกระปุกนะครับซึ่งมะก็บอกว่าเดี๋ยวมะออกทุนให้หมดเลยนะครับในการ
อะไรอย่างเงี้ยนะ อัลลอฮฺอักบัร
จัดทำกระปุกในการจัดทำสติก
ฮัมดุลิลลาห์
เกอร์ทั้งหลายเนี่ยนะครับมะบอกว่าเดี๋ยวมะออกทุนให้หมดเลยนะครับก็ให้อาจารย์เนี่ยนะได้ไปคุยนะครับกับคณาจารย์แล้วก็ทีมงานนะครับถ้าเห็นสมควรยังไงนี่ก็ติดต่อมะกลับไปได้นะครับผมอัลฮัมดุลิลลาห์นะ
มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ โอ้ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนมานะมะนี่ จะว่าอย่างไรล่ะ
คือมะนี่เป็นอีกคนนึงนะที่เต็มที่กับอานัสจริงๆนะครับ
ประสงค์ดีโอ้โห มาชาอัลลอฮ์ เป็นห่วงเป็นใยพวกเรานะที่เห็นโออาจารย์นะบางทีเนี่ยการเก็บเล็กผสมน้อยเนี่ยพี่น้องนะก็อย่าไปด้อยค่ามันเด็ดขาด
ครับ ถูกต้องนะครับ
นะครับนะการบริจาคนะครับการใช้จ่ายในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนที่เราพูดคุยหรือเน้นย้ำกันสม่ำเสมอเลยว่าจำนวนเนี่ยไม่ใช่ประเด็นหลักสำคัญ
ครับผม ครับ
ไม่ใช่ข้อตัดสินว่าใครจะเป็นคนดีหรือไม่ดีหรือว่าการบริจาคเพียงน้อยนิดเนี่ยมันไม่มีค่าหรือว่ามันไม่ผลบุญไม่เยอะ
ครับ
ไม่อาจารย์นะถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
นะครับผมนะการบริจาคอยู่ที่หัวใจอยู่ที่ความบริสุทธิ์ใจอยู่ที่ความมุ่งหวังนะอยู่ที่สิ่งที่ไม่ได้วัดกันด้วยกับจำนวนเงิน
ครับผม
นะครับชาวล้อนะพี่น้องนะถูกมะจากสทิงพระนะอัลลอฮฺอักบัรยาซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะกับ
ครับผมก็ยะซากัลลอฮุค็อยรอนนะครับ
ไอเดียของมะด้วยนะโหมาชาอัลลอฮ์นะก็มะก็เป็นห่วงเรานะแล้วก็อินชาอัลลอฮ์มะเนี่ยก็อยากจะให้เชื่อว่าความประสงค์ของมะเนี่ยก็มะก็อยากจะคงอยากจะให้พี่น้องในแต่ละพื้นที่หรือว่าในแต่ละภาคส่วนหรือว่าในทุกๆคนที่อยู่ที่บ้านได้มีส่วนร่วมกัน
ครับ ครับ ครับผมถูกต้องเลยนะครับ
นะครับนะไม่มากก็น้อยนะอัลฮัมดุลิลละห์
แล้วมาก็บอกนะว่าให้อาจจะทำเลขบัญชีนะแล้วก็อาจจะเขียนป้ายความเป็นเจ้าของไว้ด้วยว่าอันนี้ของอันนัสนะก็ท่านเสนอแนะมานะครับบอกว่า อาจารย์จะดำเนินการอะไรนี่เกี่ยวกับเรื่องกระปุกนี่เดี๋ยวมาออกค่าใช้จ่ายให้นะครับ
ฮัมดุลิลลาห์ฮัมดุลิลลาห์ครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับ
ครับผม
เอาละครับอาจารย์ครับก็เดี๋ยวพูดคุยกับพี่น้องในเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกัน